ส้มซ่าตื่น ส้มซ่า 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 ส้มซ่าตื่น ส้มซ่าตื่น เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ส้มซ่า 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 ตื่น ส้มซ่าตื่น ส้มซ่า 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 ส้มซ่าตื่น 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 โอ๊ย แม่ตกใจหมดเลยลูก เฮ้ย นอนอะไรจะขนาดนั้นลูกฮะ โอ๊ย ตกใจหมดเลย ตอนแรกแม่คิดว่าแม่จะเรียกเล่นๆนะคะ ดูถ่ายดูเล่นๆนะคะ ทีนี้เขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น หลับลึกขนาดนั้นเลยเหรอลูก ฮะ ส้มซ่า โอ้ย หลับลึกขนาดนั้นเลย นี่ก็เดินข้ามวิเศษเขาทำไมเนี่ยฮะ หลับลึกเหรอลูก นอนกอดกับน้องเหรอลูก นอนกอดกับน้องนะคะ นอนด้วยกัน ตกใจแม่เองก็ตกใจเลยนะคะ ตอนแรกแม่เก่งจะให้ดูว่าส้มซ่านอน คือเขานอนเป็นประจำแหละ อ้าปากลิ้นออกปกติของเขาแหละนะคะ เขาก็หายใจปกติของเขาแหละนะคะ ทีเนี้ยแม่เก่งก็เห็นว่าลูกหายใจอยู่ แต่ว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น เขาหลับลึกไง เขานอนอยู่ห้องนู้นเขาอาจจะไม่หลับเต็มที่นะ พอมาห้องนี้ที่บนเตียงเขาเนี่ยหลับเต็มที่เลยนะคะ หลับลึกเลยแล้วน้องมากอดทุกวันเนี่ย เมื่อคืนก็ไม่ได้ไปนอนกับแม่ เพราะว่าแม่เห็นนอนกอดกับน้องอยู่ แม่ก็ให้นอนข้างนอกกับน้องนะคะ แล้วก็ เนี่ย พอเขานอนข้างนอกแล้วเขาก็ชอบแหละ เพราะว่าได้นอนกับน้อง นอนกอดกับน้องนะคะ เนี่ย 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 เจ้าดวงเด่นนะคะ ดวงเด่นเนี่ยมานอนกับพี่ส้มซ่าตลอดเลยนะคะ โอ้ย แม่ละตกใจเลย เรียกเขย่า เขย่า เขย่าก็ไม่ตื่น ส้มซ่าเอ้ย ทำให้ทุกคนตกใจหมดเลยลูก อย่าทำแบบนี้สิ ทุกคนตกใจ ไม่สนใจอีก หลับอย่างเดียว หลับอย่างเดียว นอนอย่างเดียวเลย ไม่สนใจเลย หลับเลย ส้มซ่าเอ้ย อ่ะนี่ก็เบียดแม่เอามากับแม่นี่วิเศษก็หลับ หลับ วันนี้ฝนตก อากาศดีใช่ไหมซัมซ่า ฝนตกอากาศดีใช่ไหมถึงหลับลึกขนาดนั้นเลยลูกฮะ ฝนตกเพิ่งจะหยุดนะคะ เมื่อวานนี้ก็ตกแบบนี้แหละตก แรงเลยนะคะเมื่อวานแต่วันนี้ไม่ค่อยแรงวันนี้ตกนิดเดียวนะคะไม่ค่อยแรงเมื่อวานนี้ตกแรงมาก เอออ่ะอ่ะบิดบิดบิดขี้เกียจเออบิดขี้เกียจอืมอืมโอ้โหขาไก่กับน้องเลยค่ะนี้ <laughs> ขาไก่กับน้องเลยนอนกอดกันรักกันมากเลยเขาอะ นอนกอดกัน เอ้ย ขาไก่กันเลยเลยลูกเออดูดูดูเอาขามาเกยน้องนะกอดกันนะคะน้องก็เอามือใส่อกพี่เขา ดูนอนน่ารักมากเลยนะคะ ดวงเด่น ดวงเด่นกับส้มซ่านอนน่ารักมากเลย เขานอนด้วยกันเขารักกัน กอดกัน ดูบนเตียงน้อยๆของเขานี่แหละ อ่า ลูกเอ้ย ส้มซ่าเอ้ย เขาง่วงแหละง่วงมากแล้วเขาก็หลับลึกไปนะคะหลับลึกเลย จริงๆมันก็ไม่มีอะไรแหละแต่แม่ก็กลัวเนาะเขย่าแล้วก็ไม่ตื่นเขย่าแล้วก็ไม่ตื่นถ้าเป็นใบบุญนะใบบุญเนี่ยแม่เกงเรียกแค่ว่า หนูใบบุญลูกเวลาใบบุญเขาเขานอนสะดุ้งอ่ะเขาจะนอนเหมือนกับวิเศษใบบุญอ่ะเขาเวลาน้องก็จะกระตุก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 อย่างเงี้ย กระตุกกระตุกแบบเนี้ย ทีนี้พอเวลากระตุกกระตุกอยู่อย่างเงี้ยแม่เรียกว่าใบบุญ ใบบุญลูกแค่นั้นใบบุญจะลุกขึ้นมาทันทีเลยแต่สำหรับส้มซ่าเนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าก็ไม่ตื่น แม่ก็กลัวสิลูกแม่ก็ตกใจเลยนะ เอ้ยไม่เอานะไม่เป็นแบบนี้นะ <laughs> ตกใจตกใจ ลิ้นออกมาลิ้นออกมาตาก็เหลือกหลักหลักแต่รู้เลยว่าเขาเขาไม่เขายังมีลมหายใจอยู่ <laughs> รู้อยู่ว่าลูกมีลมหายใจอยู่แต่ว่าทำไมลูกปลุกไม่ตื่นอะไรเงี้ยไม่ถึงก็ตกใจตกใจเลยนะเมื่อกี้ตกใจมากๆเลย ส้มซ่าเอ้ย เอออ่ะนอนนะนอนกอดกันกับน้องซะ นอนกอดกัน อืม รักกันกอดกันมีความสุขเหลือเกิน วิเศษก็หลับแม่นั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ย แม่นั่งทำงานอยู่ใกล้ๆนั่งทำโน่นทำนี่อยู่ใกล้ๆเขาก็หลับ น้องพลอย น้องพลอย นี่ก็นั่งนั่งตักแม่เนี่ยด้วยไข่ <laughs> กอดกันน่ารักมากเลย น่ารักมาก พี่ต้มครับ พี่ต้ม เอา น้องไข่กระโดดลงมาพี่ต้ม แม่แก้วตา แม่แตงกวา ฝนเพิ่งฝนเพิ่งหยุดตกลูก โอ้โห วิ่งเล่นวิ่งไล่กันสนุกจังเลยลูก ฮะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ คลิปนี้ถ่ายไว้กลางคืนนะคะ เดี๋ยวเช้าแม่เกียงปล่อยคลิปตอนเช้านะคะ ให้ดูกันกลางคืน ฝนเพิ่งหยุดตกแล้วก็มีเสียง กบเสียงเขียดร้อง เมื่อคืนนี้ตกแรงมากอึ่งอ่างร้องเต็มเลยนะคะ แต่วันนี้ไม่มีเสียงอึ่งอ่าง วันนี้มีแต่เสียงเขียด ไม่มียุงเลยนะคะ มี เอฟ ซี ถามว่ามียุงไหมไม่มียุงเลยนะคะ อ้าวตะวันตะวันขึ้นลูกขึ้นขึ้นดีๆขึ้นดีๆ <laughs> ตะวันขึ้นดีๆขึ้นตะกร้าดีๆ เปลี่ยนเป็นตะกร้าสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ จากตะกร้ากลมเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ตะวันขึ้นลูก ตะวันปีนขึ้น มันก็ไม่สูงลูกไม่สูงเลย ไม่สูงเลยมานี่แม่เอาขึ้นมา เออ ไม่สูงเลย วิ่งกันดูวิ่งกันนะคะ ดูวิ่งกันหนุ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 นวิ่งเล่นไล่กัน ไฟไฟกันแมลง น่าจะกันแมลงกันยุงได้มั้งคุณตาหมอคุณยายส่งมานะคะ น่าจะกันกันยุงกันแมลงได้ก็ไม่ค่อยสว่างอะนะคะ แต่ว่าแต่แต่ก็ก็ดีนะคะ มันทำให้แบบมีแสงขึ้นเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ไฟแมลงกันแมลงนะคะ โอ้ยวิ่งไล่กันไปถึงโน่นเลย วิ่งไล่กันหยอกกัน วิ่งไล่กัน ตะวันลงมาแล้วเหรอ พ่อใหญ่อยู่ไหน พ่อใหญ่นอนอยู่นี่ เอฟ ซี บอกคิดถึง คิดถึงเข้าอ่า <laughs> ใครนะแตงร้าน แตงร้านกับฟักทองอยู่นั่นนอนอยู่โน่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่เกียงก็ไม่ได้ออกถ่ายให้ทีต้องอ้อมไปฝั่งโน้น ปังปัง มีปังปังอยู่นี่ ปังปังลูก ปังปัง ข้าวหลาม ข้าวหลาม ปังปัง ถ่ายกลางคืนกันจะมืดหน่อยเนาะนะคะ เอาบรรยากาศมา มาเอาบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวปล่อยคลิปตอนเช้านะ ปล่อยคลิปตอนเช้านะคะ ไม่มียุงนะคะ เด็กๆก็จะวิ่งเล่นกันแบบนี้นะคะ ฝนหยุดตกแล้ว แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ